สวัสดีครับ LuckyM วันนี้จะมา test การ์ดรองเท้ากันนะครับ ระหว่าง 2 ใบก็คือ Time Holder Down แล้วก็ Foot Player กัน ว่า damage เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เรามาดูก่อนนะครับ Time Holder Down เนี่ยมี damage ทั่วไปเนี่ย 5% ATK 40 HP 500 ยิงไวขึ้น 5% นะครับ ส่วน Foot เนี่ย Critical 5 AGI 5 Dex 2 Movement Speed 5% ตอน test เนี่ยผมมีเอา Fairy ออกแล้วนะครับ มันจะได้ test damage กันง่ายขึ้นเนาะ อันนี้เรามา test ในบ้านนะครับ บางคนเนี่ยยังตั้งค่าตัวหุ่นไม่เป็นนะครับ ก็กดไปที่หุ่นแล้วก็กดตั้งค่า ตัวนี้มันสามารถเลือกได้ เป็นเผ่าพันธุ์อะไรขนาดเล็กปานกลางหรือใหญ่นะครับ สามารถเอามาปรับตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ผมตั้งค่าเป็น Undead ขนาดใหญ่ แล้วเดี๋ยวผมใช้หินไฟในการยิงนะครับลูกธนูไฟนะครับ buff เนี่ยผมจะใช้แค่2 buff ตัวนี้ผมไม่ได้กินอาหารไม่ได้ buff พีซอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แค่2 skill ก็คือ Two Side แล้วก็ Wind Walk นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองมายิงดู ตัวนี้ผม test เป็นแบบรองเท้าเปล่าๆก่อนนะครับ จะได้ดูทั้ง 3 อย่างเลยนะครับมาเริ่มกันนะครับ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ในการดู damage เมื่อกี้พอจะขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง test 2565186นะครับ2610047นะครับ26เท่าไหร่เมื่อกี้ เดี๋ยวลองรอดูก่อนนะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมา26แล้ว ผมดูไม่ทัน เดี๋ยวรอมันขึ้นมาอีกทีเนี่ย25กว่าแล้วครับ buff มันอาจจะยังติดไม่ครบต้องใช้ระยะเวลาในการ test ให้ดูหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน snipe มันมี buff ค่อนข้างเยอะครับ ทั้งเสื้อทั้งธนูขึ้นมา24 2610467 2610467นะครับ โอเค อันนี้น่าจะมากสุดแล้วนะครับ 2610467นะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพยายามยืนที่เดิมนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะใส่เป็นการ์ดฟุตก่อนนะครับโอเคนะครับ buff เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Two Side แล้วก็ Wind Walk นะครับ โอเค เดี๋ยวรอ damage แป๊บหนึ่งนะครับขึ้นมา244และ244 8940 2615534จดไว้ก่อนนะครับ 2615534ก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราลอง test กันดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ2615534นะครับ โอเคนะครับ 2615534น่าจะตรงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเป็นการ์ด Time Holder Down ดูนะครับว่าจะขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ขึ้นมา 25 แล้วนะครับ โอเค ยังไม่ขึ้นมาเลยครับเดี๋ยวลอง test ดูอีกครั้งนึง266410271เมื่อกี้ขึ้นมา271กว่าแล้วครับ271เท่าไหร่ ดูไม่ทันนะครับ เมื่อกี้ขึ้นมา271กว่า แต่มันเป็นแค่ทีเดียวเองนะครับ ที่ติด เดี๋ยวรอดูก่อน2713485นะครับ 2713485นะครับ ใช่ 2713485นะครับ อันนี้คือที่สูงที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ก็ถ้าเปล่าๆเนี่ย จะอยู่ที่ 2610467 นะครับ นะครับ ถ้าเป็นฟุตนะครับ 2615534 นะครับ โอเค ถ้าเป็น time นะครับ 2713485 นะครับ ก็ตัวนี้ของผมเนี่ยใช้เป็นกบดาว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มี combo ตัว Dragonfly ให้นะครับ แต่ว่าถ้าฟุตเปล่าๆเลยเนี่ยมันบวกแค่ DEX 2เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยแรงขึ้นมาประมาณสัก 5,000 เองนะครับ ในส่วนของตัวฟุต แต่ว่าถ้าเกิดเลือกระหว่างเปล่าๆเลยของรองเท้าก็คือจะ 2610467 กับตัว Time Holder ดาวนะครับ 2713485 เนี่ยก็เพิ่มมา damage เนี่ยราวๆ 100,000 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยการ boost damage เนี่ยก็ค่อนข้างยากและการ์ดรองเท้าเนี่ยมันไม่มีการ์ดที่สามารถที่จะใช้กับตัว snipe ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Time Holder Down เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ ก็ damage จะเพิ่มขึ้นมาจากเปล่าๆประมาณสัก100,000นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในตัวของ damage ก็คลิปนี้นะครับก็มา test ให้ดูนะครับ ระหว่างตัว Time Holder Down กับตัวฟุตแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีตัว Dragonfly นะครับ อาจจะต้องลองไป test กันดูอีกทีนึงนะครับ ว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมานะครับตัวAuto Attack เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมามากน้อยขนาดไหน และความคุ้มค่าเนี่ยมันจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ขอบคุณนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ